เจริญสุขสวัสดี ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรมใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศล คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่อาตมาจะนำมาบรรยายในเรื่องของ กระบวนการเสริมสร้างเยาวชนด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ผู้ศึกษาพบว่าในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่า มีองค์กรภาครัฐ พยายามเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมสำหรับชุมชนในท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมด้านการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ กิจกรรมด้านนันทนาการ กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมด้านศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมด้านการป้องกันยาเสพติดและโรคเอดส์ กิจกรรมด้านการส่งเสริมมีการส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน กิจกรรมด้านส่งเสริมสถาบันครอบครัวและสังคม แต่ยังไม่เน้น อะไรในทางศาสนาเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการกีฬาเป็นหลักให้กับเยาวชน ดังนั้น การมีผู้รู้ทางศาสนาแล้วส่งเสริมให้เยาวชนได้เข้าใจมีการทำกิจกรรมนับว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง สถาบันหรือแหล่งที่มีอิทธิพลต่อการเสริมสร้างเยาวชนทางด้านกิจจริยธรรม และมีบทบาทเกี่ยวข้องในการเตรียมเยาวชนให้ เป็นผู้มีจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ นั้นได้แก่ บุคคลและสถาบัน ที่แวดล้อมเยาวชนได้ ดังนี้ หนึ่ง สถาบันครอบครัว อันได้แก่บิดามารดา ผู้ปกครอง ญาติผู้ใหญ่ ตลอดจนสมาชิกอื่นๆในครอบครัวจะเป็นแหล่งแรกที่ทำหน้าที่ปลูกฝังและถ่ายทอดคุณลักษณะทางจริยธรรมให้แก่เด็ก ความสัมพันธ์ระหว่างรูปแบบการอบรมเลี้ยงดูกับลักษณะทางจริยธรรมของเด็ก ซึ่งส่วนใหญ่ปรากฏผลว่า เด็กที่ได้รับการอบรมเลี้ยงดูแบบควบคุมมากจะมีลักษณะเชื่อฟังสุภาพเอื้อเฟื้อ แต่มีลักษณะขี้อาย เจ็บตัวใจน้อย และชอบพึ่งพาผู้ใหญ่ ส่วนเด็กที่ได้รับการอบรมเลี้ยงดูแบบควบคุมน้อยจะไม่เชื่อฟัง ไม่มีความรับผิดชอบและขาดสมาธิ ในขณะที่เด็กได้รับการอบรมเลี้ยงดูแบบใช้เหตุผลจะเป็นเด็กที่ไม่ก้าวร้าว รู้จักผิดชอบชั่วดีและรู้สึกละอายใจเมื่อทำผิด ข้อที่สองก็คือกลุ่มเพื่อน มีบทบาทสำคัญไม่น้อยในการสร้างค่านิยมและลักษณะทางจริยธรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ให้เกิดขึ้นในตัวเด็ก โดยเฉพาะเด็ก ที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่นกลุ่มเพื่อนจะมีอิทธิพลมาก อันที่สามก็คือสื่อมวลชนหรือสื่อมวลชนทุกรูปแบบ อาทิเช่นวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์บทเพลง หนังสือพิมพ์และสิ่ง พิมพ์ประเภทอื่นๆอินเทอร์เน็ต ล้วนมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของคนในสังคมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ข้อที่สี่คือสถาบันการศึกษา เป็นแหล่งที่มีหน้าที่โดยตรงในการให้ความรู้ ทั้งในด้านพุทธทั้งในด้านพุทธศึกษาและ จริยศึกษา แก่เด็กและเยาวชน ในวัยเรียนโดยสถาบันการศึกษา อาจจะวิชาจริย ศึกษาขึ้นเป็นวิชาหนึ่งในหลักสูตร หรืออาจส่งเสริมให้ครูทุกคนพยายามสอดแทรกจริยศึกษาในการ สอนวิชาต่างๆอันนี้เพื่ออะไรโยมเพื่อมุ่งสร้างเสริมลักษณะทางจริยธรรมให้พัฒนาขึ้น ในตัวผู้เรียนอย่างจริงจัง สำหรับหลักธรรมแรกที่นำมาเสริมสร้างเยาวชนโดยใช้หลักไตรสิกขา ซึ่งถือว่าเป็นระบบ การศึกษาที่ทำให้เยาวชนพัฒนาอย่าง มี ดุลภาพ โดยโดยโดยมีรูปแบบหลักการดังนี้ หนึ่งศีล ได้แก่การฝึกในด้านพฤติกรรม โดยเฉพาะพฤติกรรมเคยชินเครื่องมือที่ใช้ในการฝึก ศีลก็ดีวินัย วินัยก็จุดร่วมจุดเริ่มต้นกระบวนในกระบวนการศึกษาและพัฒนามนุษย์ เพราะว่าวินัยเป็นตัวการ จัดเตรียมชีวิตให้อยู่ ในสภาพที่เอื้อเฟื้อ การพัฒนาโดยจัดระเบียบความเป็นอยู่ การดำเนินชีวิตและ การอยู่ร่วมกันในสังคมให้เหมาะกับการพัฒนา และให้เอื้อโอกาส ในการที่จะพัฒนาเมื่อฝึกได้ผลจน คนมีพฤติกรรม เคยชินที่ ที่ดีตามวินัยนั้นแล้วก็เกิดเป็นศีลนั้นโดยสรุป วินัยจะมาในรูปของการฝึก พฤติกรรม เคยชินที่ดีและก็การจัดสภาพแวดล้อมที่ป้องกันไม่ให้พฤติกรรม ที่ไม่ดีและเอื้อ ต่อการมีพฤติกรรมที่ ที่ดีที่พึงประสงค์ การฝึกคนให้คุ้นกับพฤติกรรมที่ดีตลอดการจัดระเบียบระบบทั้งหลายทั้งปวงในสังคมมนุษย์ ข้อที่สองก็คือสมาธิ สมาธิก็ได้แก่การฝึก ในด้านจิตหรือระดับจิตใจได้แก่การพัฒนาคุณสมบัติต่างๆของจิตเยาวชนทั้งในด้านคุณธรรมเช่นความเมตตากรุณาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในด้านความสามารถของจิต เช่นความเข้มแข็งมั่นคงความเพียรพยายามความรับผิดชอบ ความแน่วแน่มั่นคงความมีสติสมาธิและด้านความสุข เช่นความอิ่มใจความร่าเริงเบิกบานใจความสดชื่นผ่องใสความรู้สึกพอใจว่า พัฒนาคุณภาพ สมรรถภาพและ สุขภาพของจิต ข้อที่สามคือปัญญา ปัญญาได้แก่การฝึกหรือพัฒนาในด้าน การรู้ความจริง เริ่มตั้งแต่ความเชื่อ ความเห็นความรู้ความเข้าใจความอย่างรู้เหตุผล การรู้จักวินิจฉัยไตร่ตรองตรวจ สอบคิดการสร้างสรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการรู้ ตรงตามความเป็นจริง เน้นการรู้นะคือเน้นการรู้ตรงตามความเป็นจริง หรือรู้เห็นตามที่มัน เป็นตลอดจนรู้แจ้งความจริงที่เป็น สากล ของสิ่งทั้งปวงจนถึง ฉันรู้เท่าทันตามธรรมดาของโลก และชีวิตที่ทำให้มีจิตใจเป็นอิสระปลอดปัญหา ไร้ทุกข์เข้าถึงอิสรภาพโดยสมบูรณ์ ส่วนเป้าหมายในการเสริมสร้างศีลสมาธิปัญญาคือ การเสริมสร้างเยาวชนให้มีความเข้าใจในหลักธรรม เรื่องไตรสิกขา ก็เพื่อที่จะสร้างเยาวชนให้รู้จักความมีวินัยในการกระทำอยู่ในศีลในธรรม ในส่วนของสมาธิ ฝึกให้เยาวชนได้ตระหนักรับรู้ จึงจิตใจของตน รู้จักการพัฒนาด้านจิตใจรู้จักธรรมชาติของตัวตนมีปณิธานในการ หน้าที่กิจการงาน ในการสร้างสรรค์ ทำในสิ่งที่ดีงาม และการเข้าถึงจุดหมายแห่งชีวิต ที่ดีงามสมบูรณ์เป็นต้น ส่วนเป้าหมายด้านปัญญา เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจรู้เหตุและผลคุณค่าหรือประโยชน์ ซึ่งนอกจากเห็นการพัฒนาปัญญาแล้วจะเกิดความพอใจ เต็มใจและตั้งใจทำเกิดผลดีทางจิตใจและก็ทำให้พฤติกรรมนั้นยั่งยืนมั่นคงด้วย ผู้ศึกษามีความเห็นว่าการที่เยาวชนได้เข้าใจถึงหลักไตรสิกขาถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานของชีวิต และควรมีความรู้เรื่องนี้ทุกคนเพราะสามารถนำไปใช้ปฏิบัติในชีวิต ได้ตลอดไป การเสริมสร้างเยาวชนด้วยหลักไตรสิกขาจะทำให้เยาวชนเกิดความประพฤติดีงาม มีความอ่อมน้อม และเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เป็นไปในโลกนี้ได้ดีและสามารถเข้าถึงปัญหาแห่งการหลุดพ้นด้วย หลักธรรมที่สองที่นำมาเสริมสร้างเยาวชนคือหลักสังคหวัตถุสี่ ถือว่าได้มีส่วนทำให้สังคมมีความเกื้อกูลกันและมีความช่วยเหลือกัน ได้กล่าวถึงความหมายของสังคหวัตถุว่าธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดเหนี่ยวจิตใจของกันและกัน อันเป็นไปเพื่อการสงเคราะห์ ซึ่งกันและกันก็มีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง ทานหมายถึงการให้การเฉลี่ยเผื่อแผ่กันและกันซึ่งเป็นข้อสำคัญ เพราะว่าทุกคนนั้นย่อมต้องการความช่วยเหลือจากกันและกันอยู่ในด้านต่างๆในด้านวัตถุ เช่นทรัพย์สินเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆในด้านกำลังกาย ช่วยกันทำ จิตของกันและกัน ทางกายด้านวาจาพูด จะช่วยเหลือกันในเรื่องที่ควรพูดจา ด้านสติปัญญาช่วยให้ความรู้ในการแนะนำ ในข้อ ที่ควร จะนำ จะแนะนำต่างๆ การให้การเฉลี่ยเผื่อแผ่เจือ จานทุกคนทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้น้อย ต่างก็ควรมีทานคือการให้ ช่วยเหลือกัน ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือผู้น้อยผู้น้อยให้การช่วยเหลือผู้ใหญ่ ด้วยมีจิตใจมุ่งที่จะช่วยให้บรรลุถึงประโยชน์ที่ต้องการ หรือเพื่อที่จะให้พ้นจากอุปสรรคขัดข้องทั้งหลาย ข้อที่สองคือปิยวาจา ปิยวาจาหมายถึงอะไรโยมก็หมายถึงการเจรจาถ้อยคำซึ่งเป็นที่รักที่จับใจแก่กันและกันอันเป็นถ้อยคำสุภาพ เพราะวาจาที่พูดออกไปนั้นเป็นถ้าเป็นวาจาที่ไม่สุภาพไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นวาจาที่ อาจเสียดแทงน้ำใจของผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเสียใจ เสียใจไม่สบายใจเพราะฉะนั้นจึงสมควรที่ทุกคนจะต้องมีสติ ควบคุมใจควบคุมวาจาที่จะพูดออกไปเป็นวาจาที่สุภาพ ที่เหมาะสมสิ่งที่จะเป็นเครื่องในการควบคุมการพูดของเรา ให้ ไพเราะ ก็คือสตินั่นเองโยม ดังนั้นการพูดหรือการแสดงออกทุกครั้งต้องมีสติอยู่เสมอ ข้อที่สามก็คืออัตถจริยา หมายถึงอะไรโยมหมายถึงการ ประพฤติประโยชน์ต่อกันและกัน ก็คือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อสถาบัน เช่นโรงพยาบาล มหาวิทยา มหาวิทยาลัยสังคมที่ตนอาศัยอยู่ ตลอดถึงประเทศชาติสิ่งใดที่เป็นโทษก็ควรละเว้นไม่ไม่กระทำการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์สามารถปฏิบัติได้ทั้งกาย วาจาและใจทุกเวลาทุกโอกาส ข้อที่สี่ก็คือสมานัตตา หมายถึงความเป็นผู้วางตนสม่ำเสมอ หรือเสมอต้นเสมอปลายซึ่งหมายถึงการรักษาระเบียบ วิจัยอันใดที่ทุกคนพึงปฏิบัติ ทั้งผู้ใหญ่ ผู้น้อย ตามหน้าที่ ที่บัญญัติเอาไว้เป็นระเบียบของสถานสถานที่ ของหน่วยงานเช่นกฎระเบียบของสถาบันการศึกษา กฎระเบียบ ของสถานที่ <coughs> ราชการต่างๆเป็นต้น ตลอดถึงกฎหมายบ้านเมืองในทางพระพุทธศาสนาก็คือพระวินัยบัญญัติสำหรับพระภิกษุทั้งหลายนั่นเอง ผู้ศึกษามีความเห็นว่าสังฆวัตถุสี่เป็นหลักธรรมที่ควรเสริมสร้างเยาวชนโดยอาจจะ สอดแทรกไปในเรื่อง รูปแบบกิจกรรมนันทนาการการทำงานโครง งานต่างๆการให้เยาวชนเข้าใจ กันและกัน เป็นการวางรูปแบบการเกื้อกูลกันและหากเยาวชนได้เป็นผู้นำนะ ก็จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ ในอนาคต หลักธรรมที่สาม ที่ได้นำมาเสริมสร้างเยาวชนคืออิทธิบาทสี่ เป็นหลักธรรมที่ส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จในการดำรงชีวิต ด้านหน้าที่การงานการทำงานการเรียนรู้การควบคุมงาน อีกทั้งยังเป็นหลักธรรมในการสร้างอนาคตอีกด้วย อิทธิบาทสี่เป็นแนวทางการเรียนการทำงานให้ประสบความสำเร็จที่พระพุทธองค์ได้ทรงสดับไว้ อันประกอบด้วย แนวปฏิบัติสี่ข้อ แนวปฏิบัติสี่ข้อคืออะไรบ้าง คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ซึ่ง กระบวนความทั้งสี่ ทั้งสี่ข้อเนี่ย อันเป็นสี่ขั้นตอน ที่ต่อเนื่องหนุนเสริมกันจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะ ด้วยว่ามัน เป็นกระบวนการที่ เชื่อมโยงกันทั้งสี่ข้อ จึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตและการงานได้ตามความมุ่งหวัง ดังต่อไปนี้ก็ เจริญพรติดตามใน คลิปที่สามก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ฟังต่อก็อย่าลืมกดติดตาม เจริญพร